สนับสนุนเรื่องเล่าหลอนๆโดย น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแพร่ สูตรเด็ดจากครัวคู่คุณ อร่อยมาก กรอบนาน ทานกับอะไรก็อร่อย สั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า แปด หลอนดีครับ สวัสดีครับทุกคน เรื่องผมจะเล่าในวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของคุณฟ้า คือคุณฟ้าเนี่ยครับ ทำอาชีพรับราชการครู อยู่ที่จังหวัดลำปางครับ เธอเล่าว่าในสมัยที่เธอประจำอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่จังหวัดลำปางนั้นน่ะ ซึ่งเป็นโรงเรียนในแถบชนบทนะครับ ตัวของเธอเองอ่ะก็ได้ไปพักอยู่ที่โรงเรียนนั้นเลยโดยที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ จะมีบ้านพักครูเป็นหลังเป็นหลังให้กับครูที่มาสอนที่โรงเรียนแห่งนี้ครับ และเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นกับคุณฟ้าเนี่ย ก็เป็นเรื่องราวที่คุณฟ้าเนี่ย จะจำไปแล้วก็ไม่มีวันลืมเลยครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง มันจะหลอนขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวพวกเราอะไปติดตามรับฟังรับชมพร้อมกันเลย และผมขอให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมกันให้ดีๆนะครับเรื่องนี้คุณฟ้าเล่าให้ผมฟังว่า ตอนที่เธอนะครับ ไปรับราชการเป็นเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งที่จังหวัดลำปาง อ่าเป็นโรงเรียนแถบชนบทนะครับ ผมขอไม่บอกชื่อโรงเรียนนะครับ แต่ความจริงแล้วอ่ะคุณฟ้าก็เล่าให้ผมฟังหมดนะครับ ว่าเป็นโรงเรียนอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ ผมขอแจ้งพิกัดไว้แค่นี้นะครับ ซึ่งในตอนที่คุณฟ้าได้สอนที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ ทางโรงเรียนอ่ะเขาก็มีบ้านพักครูให้ บ้านพักครูนะครับก็จะอยู่ที่แถบแถบกำแพงของโรงเรียนนะครับ ก็จะเป็นหลังเป็นหลัง ก็เป็นบ้านพักครูธรรมดา มีสองชั้นครับ ชั้นล่างอ่ะจะโล่ง ชั้นบนจะเป็นไม้นะครับ ชั้นบนอาจจะมีสองห้องนอน แล้วก็มีหนึ่งห้องครัวนะครับ แล้วก็จะมีห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะครับ ติดกับห้องครัว ซึ่งในตอนนั้นนะครับ ตัวของเธอก็ได้พักอยู่ที่บ้านพักครูหลังนี้คนเดียวครับ เนื่องจากครูท่านอื่นอ่ะเขาไปกลับมาเช้า เย็นกลับ ส่วนตัวของเธอเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดครับ เธอก็เลยจำเป็นต้องพักอยู่ที่บ้านพักครูหลังนี้ และบ้านพักครูนะครับ โซนนี้จะมีอยู่ห้าหลัง เธออยู่หลังที่ห้าก็คือหลังสุดท้ายครับ แล้วห้องที่เธอพักอ่ะหน้าต่างจะหันไปทางกำแพง แล้วหลังกำแพงตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนของชาวบ้าน ฟังฟังดูแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวนะครับ แล้วที่หลังกำแพงที่สวนของชาวบ้านต้นนั้นอ่ะ ก็จะมีต้นไม้ ต้นไม้หลายๆต้นแหละครับ และมีต้นหนึ่งเป็นต้นใหญ่มาก ซึ่งเธอก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นต้นอะไร แต่มองดูแล้วเป็นต้นใหญ่ ต้นไม้ต้นนั้นสูงเท่าหลังคาบ้านพักครูเลยครับ ช่วงแรกๆที่เธอมาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีปัญหาหรือมีเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้น การทำงานก็ปกติ ตื่นเช้ามาเธอก็ไปสอนหนังสือที่โรงเรียนแห่งนี้ เย็นๆก็ออกไปตลาดในหมู่บ้าน แล้วก็กลับไปที่บ้านพักครู กิจวัตรประจำวันของเธอก็จะเป็นแค่นี้นะครับ เนื่องจากอยู่ในชนบท การเดินทางก็ลำบากนะครับ ในสมัยนั้น เธอก็ใช้ชีวิตอยู่ได้อยู่ในโรงเรียน บางทีก็ออกไปตลาดบ้าง แต่เป็นตลาดเล็กๆที่อยู่ในหมู่บ้านครับ เธอได้เล่าให้ผมฟังว่า มันมีเรื่องแปลกอยู่เรื่องนึงครับ เธอบอกว่า คืนนั้นน่ะ เธออยู่บ้านพักครูหลังนี้แหละ หลังจากอาบน้ำพร้อมจะเข้านอนแล้วแหละ เธอก็ได้เอางานนะขึ้นมาทำ คืนนั้นนะครับ เธอบอกว่า เธอปิดหน้าต่างปิดประตูสนิทเรียบร้อยแล้วแหละ และเธอก็นั่งทำงานอยู่ในห้องของเธอ โต๊ะทำงานของเธอนะครับ จะอยู่ริมหน้าต่าง และตรงหน้าต่างนะครับ ก็เป็นหน้าต่างบานที่เปิดออกไปแล้วเจอสวนของชาวบ้าน ก็จะมีต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ เป็นต้นที่สูงเท่าหลังคาบ้านพระครูเลย ในขณะที่เธอทำงานอยู่นั้นนะครับ คืนนั้นเธอบอกว่า อากาศเย็น เธอก็เลยปิดหน้าต่าง แล้วบวกกับความเงียบของกลางคืนในชนบทนะครับ ก็ยังมีเสียงแมลง เสียงจิ้งหรีด เสียงกบ เสียงเขียดร้อง เธอบอกว่าคืนนั้นประมาณห้าทุ่มกว่าแล้วครับ ในขณะที่เธอนั่งทำงานอยู่ตรงนั้นน่ะ จู่ๆ เธอก็เหมือนได้ยินเสียงคนเคาะหน้าต่างครับ เธอได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างมาเคาะตรงหน้าต่างของเธอนะครับ ซึ่งหน้าต่างบานนี้มันก็อยู่แค่ตรงหน้าของเธอเอง ซึ่งตอนแรก เธอก็คิดว่าอาจจะเป็นพวกแมลง หรือเป็นพวกสัตว์ที่บินกลางคืนอะบินมาชน เป็นนก เป็นค้างคาว เธอก็คิดไปแบบนั้นครับ จนเวลาผ่านไปสักพัก เวลาก็ใกล้เที่ยงคืนแล้วล่ะครับ เธอพร้อมที่จะปิดไฟและเข้านอนแล้วแหละ สักพักหนึ่ง เธอก็ได้ยินเสียงเคาะ เป็นเสียงเคาะประตูหน้าต่างครับ คราวนี้เสียงนั้นอะเคาะดังแล้วก็เคาะถี่มากเลย เธอก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะมันเสียงอะไร แต่ตัวของเธอเองนะครับ ไม่ใช่คนที่กลัวผีหรือกลัววิญญาณอะไรนะครับ แต่ก็ไม่ได้อยากเจอ เธอก็เลยตัดสินใจเปิดประตู เปิดหน้าต่างออกไปดูครับ ปรากฏว่า สิ่งที่เธอเห็นอยู่นอกหน้าต่างก็คือ เธอเห็นว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง ใส่ชุดไทย มารำ มาฟ้อนอยู่นอกหน้าต่างของเธอครับ ผู้หญิงคนนั้นน่ะ ยืนเกาะอยู่บนกับกิ่งไม้ ก็คือต้นไม้ที่สูงเท่าหลังคาบ้านของเธอนั่นแหละครับ พร้อมกับร่ายรำใส่ชุดไทย หน้าของผู้หญิงคนนั้นนะครับ ขาว ซีด ตา จ้องมองตรงมาที่หน้าต่าง หน้าต่างบานนี้เธอก็ยืนอยู่ ในขณะนั้นนะครับ ตาของเธอ ก็สบตากับใบหน้าสบตากับของผู้หญิงคนที่ใส่ชุดไทยและรำอยู่บนต้นไม้ครับ เหมือนเธอ โดนมนต์สะกดให้จ้องไปที่ผู้หญิงคนนั้น แล้วสักพักหนึ่งภาพมันก็ตัดไป เหมือนเธอได้สติกลับมาครับ เธอก็เลยรีบปิดหน้าต่าง แล้วก็รีบเข้านอน ก่อนที่จะนอนนะครับ เธอก็สวดมนต์ปกติ แล้วก็มานั่งคิดในใจว่า สิ่งที่เธอเห็นเมื่อกี้อ่ะ มันเป็นภาพจริงๆ หรือเป็นภาพลวงตากันแน่ แต่มันก็ไม่ได้อดคิดไม่ได้นะครับว่า แล้วเสียงที่เคาะหน้าต่างล่ะ มันเป็นเสียงดังจริงๆนะ มันไม่ใช่มันไม่ใช่การหูแว่วหูฝาดแต่อย่างใด ในขณะที่เธอสวดมนต์อยู่นั้นนะครับ มันก็มีเสียงเสียงหนึ่ง คล้ายๆกับเป็นเสียงกระซิบเข้ามาในหูเธอ และบอกว่า เห็นเราแล้วใช่ไหม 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 เสียงนั้นดังก้องอยู่ในหูของเธอขณะที่เธอสวดมนต์ครับ เธอก็เลยตัดสินใจ ตั้งสติแล้วสวดมนต์ต่อไป แล้วเสียงนั้น ก็หายไปครับ เสียงที่เราได้ยินในหูนั้นน่ะ ก็หายไป ในขณะนั้นนะครับ เธอก็นั่งสวดมนต์ไป บทแล้วบทเล่า วนไปจนเธอได้สติ คืนนั้นทั้งคืนนะครับ เธอบอกกับผมว่า เธอไม่กล้าปิดไฟที่จะเข้านอนเลยครับ เธอได้แต่นั่งทำงานต่อไป ในขณะนั้นนะครับ เสียงแมลง เสียงนก เสียงไม่ว่าจะเป็นเสียงจิ้งหรีด หรือสัตว์ต่างๆที่เป็นออกมาหากินกลางคืนนะครับ ร้องจ้าระหวั่นบริเวณรอบๆบ้านพักครูของเธอเลย แล้วอากาศยิ่งดึกก็ยิ่งเย็น มันทำให้เธอนะครับ รู้สึกว่าหลอน หลอนจนเธอ ไม่กล้าที่จะนอนหลับเลยครับ พอถึงตอนเช้าอ่ะ เธอก็ไปใส่บาตร เธอไปใส่บาตรที่วัดที่ในหมู่บ้านครับ โดยที่เธอ แวะซื้อของใส่บาตรตามที่ร้านค้าที่อยู่หน้าวัด แล้วก็ไปใส่บาตรที่ในวัดเลย หลังจากนั้นมานะครับ ในเวลากลางคืนน่ะ น่าจะเป็นช่วงวันพระหรือวันโกนเนี่ยนะครับ เธอก็จำวันไม่ได้ เธอบอกว่าชอบจะได้ยินเสียงการเคาะหน้าต่างอยู่เป็นประจำครับ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่เธอเจอตอนนั้นน่ะ เธอก็ไม่กล้าที่จะเปิดหน้าต่างออกไปดูอีกเลย แต่เธอ ก็ไม่เคยลืมที่จะทำบุญและอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับ ผู้หญิงที่ใส่ชุดไทยแล้วก็รำอยู่บนต้นไม้ต้นนั้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เหตุการณ์ที่คุณฟ้าเจอ หลอนกันบ้างไหม ถ้าเป็นผมอ่ะ คงทั้งหลอนทั้งสยองแล้วก็ไม่กล้าอยู่ที่บ้านพักครูหลังนี้อีกต่อไปเลยครับ หากชอบที่ผมเล่านะครับ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ สำหรับเรื่องเล่าหลอนๆวันนี้ ช่องหลอนดีครับ ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ และ ถ้าหากว่าใครที่มีเรื่องเล่าหลอนๆนะครับ สามารถส่งเรื่องราวของท่านอะมาที่เพจหลอนดีครับ และผมจะนำเรื่องราวของท่านนะครับ มาเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังแบบนี้ ขอบคุณอีกครั้งนะครับที่กดติดตามรับฟังรับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สนับสนุนเรื่องเล่าหลอนๆโดย น้ำพริกน้ำย้อยเมืองแพร่ สูตรเด็ดจากครัวคู่คุณ อร่อยมาก กรอบนาน ทานกับอะไรก็อร่อย สั่งซื้อสินค้าได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า หก และ ศูนย์ เก้า สี่ สาม หก เจ็ด สาม ศูนย์ ห้า แปด